สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DarkRoom Story เรื่องคืนนี้เป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากเควิน เพื่อนของผม ซึ่งเคยเป็นครูอาสาอยู่แถวแถวชายแดนภาคใต้ เขาเล่าให้ฟังถึงเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ที่เงียบ ขรึม และแทบไม่เคยพูดอะไรกับใคร แต่กลับต้องกลายเป็นข่าวลือไปทั่วหมู่บ้าน ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ลอยมาตามน้ำ และเด็กคนนั้นชื่อว่าซอรี ซอรีเป็นผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับยายในหมู่บ้านเล็กๆ ชายแดนภาคใต้ แม่ของเขาหายตัวไปตอนเขาอายุประมาณเก้าขวบ คนในหมู่บ้านบอกว่าแม่เขาน่าจะแต่งงานใหม่แล้วไปอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลย ซอรีไม่ใช่เด็กเกเร แต่เป็นเด็กที่นิ่งผิดปกติ เควินเล่าว่าเขามักนั่งอยู่ริมรั้วโรงเรียนเงียบๆคนเดียวทุกวัน บางวันก็เอาก้อนหินมาวางเรียงกันบนพื้น โดยไม่มีใครเข้าใจว่าเขาทำทำไม วันนั้นเป็นวันศุกร์ใกล้จะปิดเทอมแล้ว ซอรีกับเพื่อนอีกสองคนไปตกปลาริมคลองหลังหมู่บ้าน คลองเส้นนี้ไม่ได้กว้างนัก แต่ลึกมากและกั้นเขตแดนไว้ระหว่างสองฝั่งของประเทศ ขณะที่นั่งตกปลา ซอรีเห็นกล่องไม้เล็กๆลอยตามน้ำมา กล่องนั้นผูกด้วยผ้าสีขาว มีเชือกฟางพันรอบๆแน่นหนา ข้างในดูเหมือนมีอะไรหนักๆอยู่ เพื่อนอีกสองคนร้องห้าม อย่าเอาไป นั่นของฝั่งโน้น เขาเรียกว่าของลงแขก แต่ซอรีกลับพูดเรียบๆว่า แค่กล่องไม้ ใครจะกล้าทำอะไรได้ เขาเอากล่องนั้นกลับบ้าน โดยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลย ในคืนนั้นฝนตกหนัก ไฟดับทั้งหมู่บ้าน ซอรีนั่งจ้องกล่องอยู่ใต้แสงเทียน ก่อนจะตัดสินใจแกะเชือกออก ข้างในมีตุ๊กตาดินตัวเล็กๆ สูงประมาณฝ่ามือ หน้าตาไม่ชัด เสื้อผ้าดูเก่าเหมือนโดนแช่น้ำ และมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่เขียนด้วยตัวอักษรแปลกๆ ไม่ใช่ภาษาไทยหรืออาหรับ เขาไม่เข้าใจและไม่ได้เอะใจอะไร แต่คืนนั้นเขาฝัน ฝันที่เหมือนจริงเกินไป ในฝันเขาเดินอยู่ริมคลองท่ามกลางหมอกหนา มีเสียงผู้หญิงพูดจากอีกฝั่งว่า ของของใครให้คืนเจ้าของ เสียงนั้นเบามาก แต่ฟังดูใกล้ตัว เหมือนพูดข้างหู เขาสะดุ้งตื่นตอนตีสาม รู้สึกหายใจไม่ออก มือเย็นเฉียบ เปิดไฟก็ไม่ติด ออกไปข้างนอกบ้าน พบว่าไฟบ้านหลังอื่นๆก็ติดหมด มีแค่บ้านเขาที่ดับ หลังจากวันนั้น พฤติกรรมของซอรีเปลี่ยนไป เขาเริ่มพูดน้อยลงกว่าที่เคย ไม่ไปโรงเรียน บางคืนก็ลุกขึ้นมานั่งที่หน้าบ้านทั้งคืน จนยายต้องพาไปหาหมออนามัยในหมู่บ้าน แต่ไม่เจออะไรผิดปกติ ไม่มีไข้ ไม่โรค ไม่มีบาดแผล แต่หมอคนนั้นแค่พูดเบาๆกับยายว่า ถ้าไปยุ่งกับของที่ไม่ใช่ของตนเอง ลองเอาไปคืนก็ได้นะยาย ยายจึงพาซอรีไปหาหมอผีที่หมู่บ้านติดชายแดนอีกฝั่ง หมอคนนั้นดูของในกล่องเพียงไม่กี่นาที แล้วพูดว่า นี่ไม่ใช่ของที่หลุดมาเอง มันถูกส่งมา เจ้าของเขาตามมาแล้ว เขาไม่ได้ต้องการของคืน แต่เขาต้องการอย่างอื่นแทน หมอบอกให้พากล่องไปวางไว้ริมฝั่งตรงที่เจอ ห้ามหันหลังกลับไปมองตอนที่วางแล้ว และห้ามเก็บอะไรกลับมาเด็ดขาด แม้จะเจอสิ่งล้ำค่าแค่ไหน คืนวันนั้น ซอรีออกจากบ้านตอนเที่ยงคืน มีแค่ไฟฉายและกล่องไม้นั้นในมือ เขาเดินไปจนถึงริมคลอง วางกล่องไว้ตรงตลิ่ง แล้วหลับตาอยู่ตรงนั้นสักพัก ไม่พูด ไม่ไหว้ ไม่เรียกอะไรทั้งสิ้น จากนั้นก็ลุกขึ้นเดินกลับ โดยไม่หันหลังไปมอง เขากลับถึงบ้านตอนตีหนึ่งกว่า พอถึงบ้านเขาก็เงียบไป แล้วพูดกับตนเองว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก หลังจากนั้นตั้งแต่นั้นมาเขากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ไม่เคยกลับไปตกปลาริมคลองอีกเลย ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เขาจะนิ่งไปนานมาก เหมือนกำลังฟังว่ามีอะไรข้ามมาหรือเปล่า เควินเล่าไว้ท้ายที่สุดว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นซอรี คือวันที่ผมย้ายโรงเรียน เขามายืนส่งที่หน้าประตู แล้วพูดกับผมสั้นๆ แค่คำเดียวว่า ถ้าเจอของที่ไม่ใช่ของเรา ก็อย่าเก็บกลับบ้านนะครับครู มีของบางอย่างบนโลกนี้ที่ไม่มีราคา ไม่มีคำอธิบาย และไม่มีเจ้าของ เพราะเจ้าของที่แท้จริง อาจอยู่ในที่ที่เราไม่มีวันเข้าใจ ขอบคุณที่รับฟัง DarkRoom Story แล้วเจอกันใหม่ในความมืดครับ